พุทธะนั้นหมายถึง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแจ่มใส เมื่อเราเป็นลูกพุทธะ เราก็ต้องสั่งสมลักษณะที่แท้จริงของพุทธะนั้นไว้ให้ได้ เราจะเป็นผู้มีความรอบรู้ เป็นผู้ตื่นมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ต่อสัมผัสทั้งหกอยู่เสมอเสมอ เป็นผู้ที่เบิกบานแจ่มใส อยู่ตลอดเวลาทุกอารมณ์ให้ได้ อรติ ความไม่ยินดีเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นความไม่ยินดีไม่สบายใจด้วยอาการด้วยเหตุอย่างไรอย่างไร เราจะต้องขจัดออกทันที ทุกครั้งไป ที่เรารู้ ผู้รู้จะต้องรู้ตน โดยเฉพาะรู้อารมณ์ตน เมื่อรู้จักอารมณ์ตน ก็ทำอารมณ์ตนให้เป็นผู้เบิกบานแจ่มใส และเป็นผู้ที่รู้ว่า ถ้าเราอยู่ในสภาวะอารมณ์เช่นนี้ จะเป็นอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ เป็นอารมณ์ที่เจริญ อารมณ์ที่ประเสริฐ เป็นอารมณ์แห่งกุศล ที่เราจะก้าวหน้าและได้อาศัยอย่างดีของเรา เมื่อเราเป็นผู้รู้รอบอย่างนี้ เราก็จะได้อาศัยและได้เจริญไปพร้อมๆกัน และเราก็จะต้องรู้ในภาวะชีวิตที่จะต้องมีสัมผัสอยู่กับโลกภายนอก เมื่อโลกภายนอกกระทบสัมผัสกับเรา เรารู้เท่าทันเข้ามาถึงจิต ถึงอาการของจิต ถึงอารมณ์ของจิตอีก เราก็พยายามวิจัยธรรม และปรับปรุงธรรมให้เป็นกุศล เพราะ อกุศลเป็นอันตราย เราจะต้องทำสู่กุศลเสมอๆเราก็จะเป็นผู้ที่มีวิชาเพราะ อวิชชาเป็นอันตราย เมื่อผู้ใดทำตนให้สู่วิชาอันเป็นอุปการะ ทำตนให้สู่ปมุชชะหรือความเบิกบานร่าเริง อันเป็นอุปการะ ผู้ที่ทำให้ตนเองมีกุศล อันเป็นความดีเป็นความเจริญ อันเป็นอุปการะ ผู้ที่ได้ขจัดอวิชชา ความไม่รู้ที่เป็นอันตราย ขจัดอรติอันเป็นความไม่สบายใจ อันเป็นอันตราย ได้ขจัดอกุศล อันเป็นความไม่ดีไม่งามไม่ชอบไม่ควรไม่เจริญให้แก่ตนอยู่เสมอเสมอได้ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้หวังได้ที่จะสู่ที่สุดแห่งทุกข์ และเป็นผู้ประเสริฐสุดอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบายที่สุดแล